พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั้นมีฤทธิ์มีเดช นั่นน่ะจะให้เห็นว่านี่พุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพยังอยู่ตลอดนะลูก พ่อยังไม่ได้จากลูกไปไหน เทวดาในหมื่นโลกธาตุแสนโกจักรวาลก็แซ่ซ้องสาธุการนี้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ยังไม่จากไปไหนนะครูบาอาจารย์ เทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิในหมื่นโลกธาตุแสนโกจักรวาลก็ยังอยู่อย่างนี้นะท่านพระอาจารย์เห็นไหมล่ะ เราก็เลยกระตือรือร้น ในการสร้างบุญสร้างกุศล ไม่คิดที่จะทำบาปด้วยประการทั้งปวง นั่นแหละเชื่อพระพุทธเจ้าการไม่ทำบาปทั้งปวงการทำกุศลให้ถึงพร้อม เห็นไหมล่ะการชำระจิตใจให้สะอาดหมดจดหลวงปู่เชื่อพระพุทธเจ้าเพราะ สามอย่างนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย แม้ตายก็ตายแบบปรมังสุขัง ไม่ทุกขทาน ใครจะตายแล้วนี่หรือจะตายวันนี้ใครจะทราบได้ นั่นความเป็นจริง วันนี้จึงเป็นการทำบุญให้กับเทวดาในหมื่นโลกธาตุแสนโกจักรวาล รวมไปถึงพรหมโลกผู้ที่ปกป้องพระพุทธศาสนาตั้งแต่สมัยพุทธกาลสมณโคดมพุทธเจ้าหรือพระพุทธเจ้าตั้งแต่พระองค์ปฐม จนประมาณไม่ได้ว่ามีอยู่กี่ล้าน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 พระองค์ ให้รับทราบว่าวันนี้เป็นวันศูนย์รวมการสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน การทำบุญให้เทวดาก็เป็นหน้าที่ของพวกเราชาวพุทธ ที่จะต้องรวมตัวกัน เพื่อเป็นญาติกันเป็นมิตรกัน เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกัน เห็นไหมล่ะพระพุทธเจ้าแสดงยมกปฏิหารยมกปฏิหารยมกปฏิหารนั่น เทวดาเป็นผู้ดูแล เทวดาเป็นผู้ปกป้อง พระพุทธองค์เสด็จไปไหนก็ตามเทวดาเป็นผู้ดูแลเป็นผู้ปกป้อง คณะสงฆ์ที่มีศีลวิสุทธิสมาธิวิสุทธิปัญญาวิสุทธิก็เช่นเดียวกันเหมือนพระมหากัสสปะเถระเจ้าเหมือนพระศรีวาลีและสังฆังสรณังคัจฉามิ หนังกูในใจตายใจว่า กึ่งพุทธกาลนี้ ความสว่างไสวย่อมที่จะเกิดในพระพุทธศาสนา การทำบุญให้เทวดา จึงเป็นหน้าที่ของพวกเราชาวพุทธ ที่เป็นมนุษย์และเทวดาในหมู่โลกธาตุแสงโกจักรวาลตลอดพรหมโลก มีท้าวมหาพรหมเป็นต้น ที่จะพร้อมใจกัน เพื่อรวมตัวกันในวันนี้เป็นวันเปิดมิติของพวกกายทิพย์ จตุรทิพย์วิมาน เลขบ้านบห4175เมื่อวันที่ 29 มีนาคม ปีพ.ศ. 2552 ครบรอบสมบูรณ์บริบูรณ์จึงประกาศถึง เทพเทวาในหมื่นโลกธาตุแสงโกจักรวาลที่เป็นสัมมาทิฏฐิตลอดพรหมโลก มีท้าวมหาพรหม สหบดีพรหม สหัมบดีพรหม พกาพรหมและพรหมทั้งหมดที่เป็นสัมมาทิฏฐิ เลยไปถึงสุทธาวาส5 ชั้น พึงรับทราบว่าวันนี้เป็นวันเปิดประตูมิติ เป็นวันที่หลวงปู่หลวงตารูปนี้พร้อมคณะสงฆ์รวมถึงอุบาสกอุบาสิกา ได้ทำบุญอุทิศให้กับเทวดาที่เรียกตามภาษาธรรมว่าเทวตาภี ขอให้พวกท่านทั้งหลายในมือโลกธาตุแสงโกจักรวาลพึงรับทราบ รวมตัวกันในวันนี้ที่สถานที่มหามงคลวัดป่าห้วยดินถิ่นคนบุญ คนบุญด้วยเทวดาบุญด้วยพรหมบุญด้วย เสมอกันโดยธรรมเสมอกันโดยธรรม ไม่ได้มาจาบจ้วง ไม่ได้ลบล้างในหลักคำสอน หากเป็นจริงอยู่อย่างนี้สืบไป สหัมบดีพรหม เป็นผู้อาราธนา ทูลพระพุทธเจ้า ให้ออกประกาศพระศาสนา สุนันทพรหม เป็นผู้ที่เคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ พรหมในหมื่นโลกธาตุแสงโกจักรวาล รวมตัวกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล คือตั้งแต่ละพุทธันดรพุทธันดรพุทธันดรต่อมาพวกนี้เขามีอายุมากนี่ เป็นกับเป็นกัน อายุมาก สามารถที่จะทราบว่าพระพุทธเจ้านั้นอย่างนี้พระเจ้าอุบัติขึ้นแล้วกี่พระองค์กี่พระองค์ต่อกันมาต่อกันมา แต่พวกเราไม่ทราบนี่ อายุของพวกเรามีแค่นี้ไม่ถึง100 ปีตายแล้ว เกิดมาก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนรู้แต่ว่าพ่อแม่ทำให้เกิด แต่ไม่ทราบว่าตัวเองเกิดแล้วกี่ภพกี่ชาติเป็นอะไรมาบ้างจึงไม่ทราบว่ามาจากไหนเวลาตายแล้วจะไปไหนก็ยังไม่ทราบ แต่ความกระตือรือร้นในการสร้างบุญสร้างกุศลมีสำหรับมนุษย์ การกระตือรือร้นในการสร้างบาปอกุศลก็มีในมนุษย์ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิคนดีคนชั่วคู่กัน คนดีไม่ได้อยู่ในพุทธศาสนาโดยถ่ายเดียว คนดีมีในทุกศาสนา คนดีไม่ได้มีเฉพาะในพุทธศาสนา ในพระพุทธศาสนาก็มีทั้งคนดีคนชั่วมีทั้งพระดีและพระชั่ว ในศาสนาอื่นก็มีทั้งคนดีคนชั่วเช่นเดียวกัน เหมือนพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นก็ไปโปรดทุกศาสนา เหมือนเจ้าดินสามพี่น้อง และศาสนาพราหมณ์อย่างนั้น พวกพราหมณ์ และลัทธิต่างๆและผู้ที่นับถือลัทธิต่างๆก็ เลิกนับถือลัทธินั้นๆมานับถือพระพุทธเจ้าก็เยอะ จึงเป็นกองทัพธรรมที่ยิ่งใหญ่ในสมัยพุทธกาล 2,500 กว่าปีที่ผ่านมาโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นจอมทัพธรรม มีทหารทั้งทิพย์และหยาบ ปกป้องต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ปกป้องหลักธรรมหลักวินัย ปกป้องหลักธรรมคำสอนของพระเจ้าต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน ทำสังฆนาแต่ละครั้งก็มีทหารก็มีพระด้วยมีอุบาสกอุบาสิกาด้วยมีทั้งทิพย์และหยาบ การ ทำสังคายนาก็ประกาศถึงเทวดาให้มาร่วมด้วยช่วยกัน ดูแลปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกัน นั่นต่างฝ่ายก็ต่างร่วมด้วยช่วยกัน ต้องมีทั้งทิพย์และหยาบ มีหยาบอย่างเดียวไม่ได้พระพุทธเจ้าเป็นครูของทิพย์ก่อน ที่เรียกว่า สัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควา นั่นพระพุทธเจ้าเป็นครูของเทวดาก่อน นั่นเป็นครูของพวกทิพย์ก่อน เฉพาะเราเป็นภายหลังพวกทิพย์ การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าไม่มีใครทราบมีพวกทิพย์ทราบ โลกธาตุกระเทือนเลื่อนด้านพวกทิพย์ทราบอย่างนั้นถ้าพระรูปไหนสร้างบารมีเป็นปรมัตถ์ในบารมี10 ทัศนั้น จุดใดจุดหนึ่งจะเป็นศีลบารมีขั้นปรมัตถ์ หรือทานบารมีขั้นปรมัตถ์ หรือจะเป็นการภาวนาขั้นปรมัตถ์ คือในบารมี10 อย่างนั่นแหละ สิ่งใดสิ่งหนึ่งในการสร้างบารมีนั้นถ้าเป็นปรมัตถ์ โลกธาตุจะหวั่นไหว พวกเทวดาจะทราบ เพราะเทวดาส่วนมากจะไม่ถึงขั้นปรมัตถ์ นั่นแหละทานขั้นปรมัตถ์ ศีลขั้นปรมัตถ์ เนกขัมมะขั้นปรมัตถ์ กลุ่มนี้จะสามารถที่จะทำให้โลกธาตุหวั่นไหว แสดงว่าครูบาอาจารย์รูปนั้น สร้างบารมีมามากกว่าหมู่กว่าคณะเพราะมีขั้นปรมัตถ์ อย่างนั้น เทวดาในหมู่โลกธาตุแสงโกจักรวาลจึงจะทราบก่อนมนุษย์ เพราะโลกธาตุหวั่นไหว จะดูแลครูบาอาจารย์ตลอดตั้งแต่เบื้องต้นคือเริ่มต้น ก่อนออกบรรพชาและเมื่อบรรพชาอยู่ป่าอยู่เขาพระกลุ่มนี้ชอบอยู่ป่าอยู่เขาอยู่รูปเดียวไม่ได้สนใจใยดีกับทางลาภสักการะความสรรเสริญเยินยอไม่ได้สนใจกับเรื่องโลกเรื่องสงสารนั่นแหละพระกลุ่มนี้ท่านจะอยู่อย่างนั้นตามบารมีที่ท่านได้สร้างมาเพราะขั้นปรมัตถ์ ถ้าอยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวสละพิสระตายแสดงว่าขั้นปรมัตถ์ละมีมาตั้งแต่ อดีตที่สร้างบารมีมาละ ท่านสละเป็นสละตายรักษาศีลให้บริสุทธิ์ ของท่านอยู่ในป่าในเขาถ้าศีลขาดขอตายซะ มอบกายถวายชีวิตกับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่องในการสร้างบารมีการทำจิตตภาวนาอยู่ตามป่าตามเขาไม่มีคำว่าขาดตกบกพร่องไม่มีคำว่าประมาทจับจ้วงหลับทางหลับวินัยแม้แต่เล็กๆน้อยๆผู้นี้ขั้นปรมัตถ์เทวดาจะทราบก่อนเมื่อโลกธาตุหวั่นไหวกระเทือนเลื่อนลั่น เป็นอย่างนี้เหมือนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เห็นไหมล่ะผู้สร้างบารมีเป็นโพธิญาณเหมือนหลวงตาบัวญาณสัมปันโนวัดป่าบ้านตาดเป็นผู้ที่สร้างบารมีเป็นโพธิญาณเหมือนพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายรูปที่สร้างบารมีเป็นโพธิญาณ เหมือนหลวงปู่เสากันเตสีโลเงินเห็นไหมล่ะท่านสร้างบารมีเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้า ไม่